อันนี้ขอถ่ายเป็นธรรมทานนะฮะเดี๋ยวเพราะว่าเมื่อกี้มันพูดเรื่องอื่นไปเยอะไงกลัวคนจะไม่ดูถึงตรงนี้ นะอันนี้ให้ดูนะฮะ อย่างที่บอกเนาะเล็บน้องนี่คือมันมีเอ็นงอกมากับเล็บด้วยไม่สามารถตัดเล็บได้เนาะ ตัดแล้วมันจะ เลือดไหลนะฮะก็เลยตัดไม่ได้เนาะ นะ แล้วก็ขาเนี่ยไม่ดูนะดูกันนะ ขออนุญาตเนอะขออนุญาตเนอะ แล้วขาเนี่ยไม่สามารถยืดออกได้
ครับ
คือนอนขดอยู่อย่างนี้เลย
ครับ
ไม่สามารถยืดได้เลยเนาะ นะมันเหมือนกับเอ็นมันเองแล้วมันยืดอยู่อย่างนี้เลย
ยึดเลย
นะ อ่ะที่ผมมองตอนแรกผมบอกเอกว่าพี่เชื่อว่าเอกเนี่ยต้องเป็นโรคเวรกรรมซึ่งอาจจะทำกรรมอะไรเกี่ยวกับไก่ซึ่งผมไม่รู้มาก่อนว่าเอกทำอะไรมาแต่ผมรู้สึกความรู้สึกผมมันบอกอย่างนั้น และคุณก็บอกว่าจริงเพราะว่าเขาเคยทำอะไรเกี่ยวกับลูกเจี๊ยบ สักอย่างหนึ่งเดี๋ยวให้เอกเล่าให้ฟังดีกว่าอันนี้คือเป็นเคสที่ผมอยากจะพูดถึงเรื่องเวรกรรมจริงเผื่อคนที่กำลังฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอยู่นะฮะได้ดูตรงนี้แล้วอาจจะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย มันมีเวรกรรมจริงๆนะเรื่องพวกนี้ดูสภาพเลย เหมือนไก่เป๊ะตรงช่วง เล็บเนี่ยคือก็เลยบอกขออนุญาตน้องเอกให้เล่าเป็นธรรมทานหน่อยนะฮะว่าเวรกรรมมันมีจริงมันมีเคสที่เห็นด้วยตัวเองบางทีเราไปบอกว่าเวรกรรมมีจริงคนไม่เชื่อ แต่ถ้าเกิดเขาเห็นภาพว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นนะแต่ทำให้หลายๆคนที่ทำบาปอยู่อาจจะรู้สึก ถอยมากก็ได้นะฮะรู้สึกมีความคิดมากขึ้นเอกพี่ขออนุญาตให้เอกเล่าอีกรอบนึงนะฮะที่ว่าเมื่อก่อนนี้เอกทำงานอะไร
เคยไปทำอยู่ฟาร์มไก่ เป็น
ฟาร์มไก่
อยู่แผนกโรงฟัก เอาไข่เข้าไปฟักในตู้ออกมาเป็นลูกเจี๊ยบแล้วก็ส่งไปตาม
อืม ถูก
ที่เขาเลี้ยง
อืม
ทีนี้มัน เวลาราคาเหมือนกับว่าราคาลูกไก่ตก เขาก็จะเก็บไว้ทำลายเพื่อพยุงราคามั้ง
อืม อืม
ถ้าผมเข้าใจอย่างนั้นนะ
อืม
ก็ จะมีคนจาก บริษัทใหญ่เนี่ยไปดูการทำลาย
โอเค อืม
คือจากกรุงเทพเนี่ยไปที่ฟาร์ม
อืม
พอเขาไปถึงเขาก็อย่างสมมุติว่าอาทิตย์นี้ทำลาย 5,000 ตัว
อ่า
ก็คือพอมานั่นก็เอาถังมาเลยถัง
ถังใหญ่ๆสองโอ้
200 ลิตร เป็นพลาสติกอ่ะ
อ่าฮะ
ก็มาตั้งเรียงแล้วก็แกะฝากล่องแล้วก็เททั้งเป็นๆงั้น
ลูกเจี๊ยบ
นะกล่อง102 ตัวกล่องหนึ่งมี102
อืม
ตัว
อ่า
เทใส่ลงไปเลยเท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 มันก็จะไปทับทับทับมันก็ตายกันอยู่นะ
อืม
ส่วนถ้าไม่ตายก็คือ ตอนทำลายตอนเที่ยงก็คือเอาถังไว้ตั้งกลางแดด
ให้แดดเผา
ให้แดด เผาไอ้ตัวที่ยังไม่ตายเพราะไก่พวกนี้มันจะโดนความทนความร้อนไม่ได้มันก็จะตาย
อืม
บางตัวไม่ตายก็ มี
อืม
เวลาพอนั่นเสร็จปุ๊บพอถึงตอนเย็นก็ ขับรถเข้าไปทิ้งหลังฟาร์มมันจะมีขุดหลุมไว้
อืม
เป็นท่อ เหมือนกับถังส้วมเราอ่ะ
อืม
ขุดลึกลงไปฝาปิดพอนั่นไปก็ไปเทใส่ลงไป
อืม
เทใส่
ครับก็คือฝังดิน
ทำลาย บาง ทีอาทิตย์หนึ่งทำลาย2 หนก็คือ วันจำลายวันพุธกับวันศุกร์ หรือไม่ก็เก็บไว้เสาร์อย่างเงี้ยแล้วแต่
เชื่อไหมว่าแล้วตอนแรกเนี่ยคิดได้ไหมว่าตัวเองคือว่าตัวเองทำอะไรกับลูกเจี๊ยบทำอะไรกับไก่ไว้ตอนแรกคิดได้ไหมหรือว่ามารู้สึกตอนที่พี่พูด
เคยคิดหนหนึ่งเพราะว่ามาเห็นเล็บตัวเอง3เล็บเนี้ยถึงได้นึกขึ้นได้
ว่าเป็นเกี่ยวกับไก่
เพราะว่า ไก่มันจะมีอยู่สาม
ใช่สามนิ้ว
นิ้วนั่นแหละแล้วก็ทีนี้มัน พอมาเห็นแล้วมันทำไมมันดูมันคล้ายๆคล้ายๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมานอนนึก
คล้ายๆตีนไก่นะ ของเล่น
เคยอาจจะเป็นเวรกรรมติดจรวดมั้ง เพราะว่าเคยไปทำฟาร์มไก่ได้ 2-3 ปีแล้วก็มา
ดูมันจะเหมือนมาก
เป็น
มันจะเหมือนแบบเหมือนตีนไก่มากไหม โอเค เนาะอันนี้คือที่พี่ให้เอกเล่าเนี่ยเพราะว่าพี่เชื่อว่าหลายๆคนที่ฟังเรื่องเอกแล้วเนี่ย อาจจะเชื่อเรื่องบุญบาปมากขึ้นแล้วก็เชื่อเรื่องเวรกรรมมากขึ้น จึงเลยขอให้เอกเล่าเรื่องนี้เป็นธรรมทานซึ่งตอนนี้เอกก็ได้แบบว่า ได้โดนแบบนี้นะฮะกับเรื่องเวรกรรมเขาตามเอกแล้วเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ เรื่องตรงนี้อยากให้ทุกคนมองว่า เอกเขาก็รู้สำนึกผิดในสิ่งที่ตัวเองทำเพราะทุกคนมีการผิดพลาดนะฮะตอนที่ทำอาจจะไม่ได้คิดแต่เนี้ยที่น้องโดนเนี่ยโดนมาเยอะสาหัสแล้วก็เลยตอนนี้อยากให้ทุกคนได้ช่วยเหลือนะครับ
คือเพราะว่า ใจอ่ะเราก็ไม่อยากทำแต่ในเมื่อมันเป็นคำสั่งเราก็ต้องทำเพราะเราเป็นพนักงาน
ต้องการเงินว่างั้น
เราก็ต้องทำเขาสั่งมาก็ต้องทำ
เอาเงินไปเลี้ยงครอบครัวนะ โอเคน้องนี้น้องเป็นสะเก็ดเงินตรงนี้นะครับแล้วก็เนี่ยมันขาพี่ดูว่าเอกทาแป้งตอนแรกไม่ได้ทา
ไม่ทาเป็นสะเก็ดทั้งตัวเลย
แล้วก็มันรู้สึกปวดไหมอะไรได้ไง
ปวดฮะนอนเนี่ยอย่างมันที่นอนมันแข็งไงมันเหมือนกระดูกชน